นี่ครับ นี่ครับเจ้านางฟ้าขาว เอาเข้ากรงเพาะ นี่ครับ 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 ไป สวัสดีครับผม JackTheSky ครับวันนี้ผมจะทำการจับคู่นกเข้ากรงเพาะนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำการจับคู่นกเอาตัวนี้ครับ นี่ครับเชื้อด่างผ่าเผือกครับตัวเมียมาร์กหัวขาวครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นมาร์กหัวครับ นี่ตัวเมียนะครับ อายุ7 เดือนนะครับ จับคู่กับตัวนี้ครับ อันนี้ก็ เชื้อเผือกครับ นี่ครับอายุ7 เดือนเหมือนกันครับ เจ้าขุนไกรครับ จับคู่กับ นี่ครับนางตะเภาทองครับ ส่วนตัวนี้ครับนางฟ้าขาวครับ เผือกร้อยครับนี่เพศเมียครับ นี่ซุปเปอร์แจ็คครับอาหารนกกรงหัวจุกครับ นี่ครับผลไม้รวม ผสมกับสมุนไพรยารักษาโรคแบบธรรมชาติครับใช้ได้ทั้งนกแข่งพ่อแม่นกและลูกนกครับติดต่อมาได้ครับ ส่วนอีกคู่ครับนี่ครับ อันนี้เจ้าขุนเดชครับ เชื้อเผือกครับคู่เกิดเผือกครับ นี่ครับ อายุ7 เดือนเหมือนกันครับ จับคู่กับตัวนี้ครับเดี๋ยวเข้ากรงเพาะครับ นี่ครับอันนี้ นี่ของ KMK ครับเจ้านางตะเภาแก้วครับ นี่เชื้อด่างผ่าเผือกครับ จับคู่กับไอ้ขุนไกรครับไอ้ขุนเดชครับนี่ครับ อันนี้เชื้อเผือกครับสายบานเย็นครับ นี่ครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ครับ อันนี้อินโดผสมเวียดนามครับ จับคู่กับอันนี้ครับเชื้อป่าใต้ครับเดี๋ยวจะเข้าวันหลังครับ เดี๋ยวเอา2คู่นี้ก่อนครับครับเดี๋ยวพาไปเข้ากรงเพาะเลยครับ ไปกันเลยครับ มามาร์คหัวไปก่อน นี่ครับ FC ครับ นี่ครับนี่กรงเพาะที่เตรียมไว้ครับ นี่ครับ5 ห้องแถวแบบมี safety ครับ เดี๋ยวผมเรียงให้ตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับจะพาทยอยเข้ากรงเพาะนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะทำการเอา คู่แรกเข้าก่อนครับ เชื้อเผือกสายบานเย็นครับตัวผู้ กับตัวเมียเชื้อด่างผ่าเผือกครับของ KMK ครับ นี่ก็เป็นเชื้อเผือกครับ เจ้าขุนไกรครับ อันนู้น เจ้าตะเภาทองครับเชื้อด่างผ่าเผือกม้าหัวครับ ไปครับเดี๋ยวนี้ผมพาไปดูกรงเพาะก่อนครับ อันนี้เจ้าเล่าปี่กับ เจ้าตะเภาเงินครับ นี่ครับผมก็เขียนมาแล้วครับกรงที่1ครับนกกระหัวโกนครับ เขียนรหัสชื่อ สายแล้วก็เพศไว้ครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะเข้ากรงที่2ครับ นี่ครับรหัสผมก็เขียนรหัสชื่อสายแล้วก็เพศไว้ครับ นี่ครับเขียนต้นสายไว้ด้วยครับ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ครับนี่ครับ เดี๋ยวจะใส่อาหารที่หลังครับ มีที่ใส่นอนครับ ที่ใส่นอน ที่ใส่นอนที่ใส่อาหารที่ใส่น้ำครับ แล้วก็นี่ครับ นี่ครับข้างในครับ นี่ครับใส่ต้นโมกไว้แล้วครับ ต้นโมก2ต้นแล้วก็มีที่รองน้ำกันมดครับ รังครับนู่นครับ รังอยู่ข้างในครับผมใส่ไว้3รังครับทั้งหมด แล้วก็มีที่ เป็นข้างบนครับ เป็นช่องระบายครับ ด้านหลังเป็นช่องระบายอากาศแล้วก็ด้านบนเป็นต้นชิปโปร่งใสครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอานกเข้าแล้วครับผม เบื้องต้นก็ไม่มีอะไรมากครับใช้ต้นโมกครับหรือต้นจังก็ได้ครับ FC ครับ นี่ครับ นี่ห้องที่3ครับอันนี้เป็น สายเผือกตาแดงครับ นี่ครับห้องที่4ครับ นี่ครับ นี่เชื้อด่างผ่าเผือกเชื้อเผือกครับ นี่ครับห้องไอ้ขุนไกรครับกับ เจ้าตะเภาทองครับ เข้าห้องนี้ครับก็เตรียมอุปกรณ์เหมือนกันหมดเลยครับเห็นไหมครับ ใช้ต้นโมกเหมือนกันครับ2ต้น ส่วนนี้อีกห้องนึงครับ อันนี้ห้องที่5ครับ ก็เจ้านางฟ้าขาวครับกับเจ้าไว้พี่อีกไข่ปริ้นฟาร์มครับของพิชาญจับคู่กับของพิชาญครับอันนี้เชื้อเผือกอันนี้เผือกร้อยครับ ก็จะเข้าห้องนี้ครับ เตรียมนกไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวทยอยเข้าวันหลังอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ครับ เหมือนหมดเลยครับ นี่ครับเห็นไหมครับเป็นต้นโมกหมดเลยครับ นี่ครับ ง่ายๆครับไม่ได้ ซับซ้อนเลยครับผม เลี้ยงแบบง่ายๆครับ อุปกรณ์เหมือนกันหมดเห็นไหมครับ ไปครับเดี๋ยวเอานกเข้าแล้วครับ นกที่เตรียมไว้ครับ นี่ครับ2คู่ครับ กรงเพาะนี่ครับเห็นไหมครับ ของ JackTheSky PSBFarm ครับเป็น5ห้องแถวแบบมี safety ครับ ก็3 เมตรคูณ2 เมตรครับ แล้วก็ห้องข้างในซอยห้องละ1 เมตรครับนี่ครับทางเดิน80ครับ เห็นไหมครับเป็น5ห้องแถวเรียงครับนี่ครับ ไปครับเดี๋ยวเอานกเข้ากรงเพาะดีกว่า นี่เดี๋ยวคู่นี้เข้าครับ ครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับผมเตรียมนกไว้แล้วครับ มันเป็นห้องแบบมี safety ครับไม่ต้องกลัวนกหลุดครับ นี่ครับ ผมล็อกประตูเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวเอาตัวแรกก่อนครับ นี่ครับกรงที่สองครับ ก็เอาเจ้าขุนเดชครับกับเจ้าตะเภาแก้ว เชื้อเผือกกับเชื้อด่างผ่าเผือกครับ นี่ครับ เอาเจ้าตะเภาแก้วเข้าก่อนนะ ไปลูกไปใจเย็นนะลูกนะ ออกลูกออกหลานให้ป้าเยอะๆแล้วกัน นี่ครับ อันนี้เจ้าตะเภาแก้วอายุ7 เดือนครับ นี่ครับ นี่เชื้อด่างผ่าเผือกครับ ของ KMK ครับ ผมจะปล่อยครับ ไปลูกไป เนี่ย ลูกไป ไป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  นี่ห้องข้างในครับเห็นไหมครับโอ้ น่าอยู่ครับเหมือน จัดเหมือนสวนเหมือนคอนโดเลยครับนี่ครับปล่อยครับนะครับ เจ้าตะเภาแก้วครับ เนี่ย ปล่อยตัวต่อไปครับเจ้าขุนเดชครับเชื้อเผือกครับ ไปไป ไป ไปไป นี่ครับ ปล่อยครับไปแล้วครับ เจ้าขุนเดชครับ ครับสองตัวครับครับเจ้าตะเภาแก้ว เชื้อเผือกครับ กับเชื้อด่างผ่าเผือกครับ นี่ครับ กรงที่สองครับต่อไปครับ จะทำการปล่อย อีกสองตัวครับเข้ากรงเพาะครับอันนี้จับคู่ไว้เหมือนกันครับ เชื้อด่างผ่าเผือกกับเชื้อเผือกครับ นี่จับคู่กับ เจ้านาง นี่เจ้านางตะเภาทองครับ เชื้อด่างผ่าเผือกมะหัวขาวไปครับ เดี๋ยวเข้ากรงเพาะกันครับ เข้าไปอยู่กรงเพาะเรียบร้อยแล้วครับ นี่เชื้อเผือกครับ นี่ครับ ผมก็จะบอกไว้ทั้งรหัสชื่อสายเพศครับ เชื้อด่างผ่าเผือกครับ กับเชื้อเผือก เจ้าขุนไกลกับเจ้าตะเภาทอง นู้นเจ้าขุนเดชอันนี้บอกชื่ออันนี้เจ้าขุนไกลครับเนี่ย เจ้าขุนไกลครับ นี่ครับจับคู่กับ เจ้านางตะเภาทองครับเชื้อด่างผ่าเผือกมักหัวขาว ตัวนี้ถ้าหาตัวผู้หัวอินทรีเข้าน่าจะจ่ายหัวอินทรีได้ครับ โอเคครับไปครับ ต่อไปครับตัวต่อไปครับ เจ้านางตะเภาทองครับนี่ครับหัวม้าขาวครับตัวเมีย เชื้อด่างผ่าเผือกครับอายุ7 เดือนจะเข้ากรงเพาะเหมือนกันครับ นะครับเดี๋ยวเอาเข้ากรงเพาะเดี๋ยวผมจับเข้ากรงเพาะก่อนนะครับ นี่ครับ ทำการปล่อยไปครับ นี่ครับนี่ กรงหมายเลข4ครับ เชื้อด่างผ่าเผือกกับเชื้อเผือกครับ เจ้าขุนไกรครับ กับเจ้านางตะเภาทองครับนี่ครับ เห็นไหมครับข้างในก็เป็นต้นโมกครับ นู่นรังครับ นั่นรังครับ ผมใส่ไว้3รังครับ นี่ครับ อายุ7 เดือนทั้งคู่ครับเห็นไหมเห็นหัวมาร์กไหมเห็นหัวมาร์กขาวนะครับ FC ตัวนี้ อันนี้เดี๋ยวถ้าใครอยากแบ่งก็รอลูกก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่มาตรวจครับตอนสิ้นเดือน นี่ครับ เห็นไหมครับ ออกไข่ออกลูกให้ป้าไวๆนะลูกนะ นี่ครับ ก็เดี๋ยว เหลือใส่น้ำให้นกอาบครับ กับอาหารนกแล้วก็ผลไม้ครับนี่ผมก็ใช้ ซุปเปอร์แจ็คนะครับ ใส่น้ำไหมครับ อาหารนกก็เป็นของผมเองนะครับ อาหารนกซุปเปอร์แจ็คครับ ส่วนตรงนี้ เผือกร้อยครับ นี่ครับ ส่วนนี้กรงนี้เป็นสายเผือกตาแดงครับ อันนี้รอนกก่อนครับนกใกล้จะมาถึงแล้วครับ เนี่ยแต่เตรียมอุปกรณ์กันแล้วครับ นี่ครับอีกกรงนึงครับเพิ่งเข้าเมื่อกี้ครับ เจ้าขุนเดชครับกับเจ้าตะเภาแก้วครับเชื้อด่างผ่าเผือกกับเชื้อเผือกครับ สายบานเย็นกับ KMK ครับนี่ครับอยู่ข้างใน นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ อันนี้เจ้าขุนเดชครับ อันนี้เชื้อเผือกครับ อันนี้เจ้านางตะเภาแก้วครับ ตะเภาเชื้อด่างผ่าเผือกกับเชื้อเผือกครับสาย KMK ครับกับสายบานเย็นตระกูลปอครับ นี่ครับ อันนี้เชื้อเผือกด่างผ่าเผือกครับ มันก็จ่ายได้ทั้งเผือกทั้งด่างแล้วก็ดำครับ ผมก็ใส่รังไว้ครับข้างใน1 รัง2 รัง3 รังครับผมก็ใช้ ไอ้นี่ครับกระถางต้นไม้ครับไซส์กลางครับแล้วก็นี่ครับแต่กรงเพาะของผมก็จะมีต้นโมก2 ต้นครับ อุปกรณ์ครับเดี๋ยวเอาน้ำมาใส่ครับ นี่ครับ นกเดี๋ยวต้องแยกหนอนออกครับ ที่ใส่ผลไม้ที่ใส่น้ำครับนี่ครับ นี่ครับ ต่อไปครับเอานางฟ้าขาวครับ เผือกร้อยครับ เข้ากรงเพาะ นี่ครับ กรงที่5ครับผม นี่สายวิชาหันใหญ่ฟาร์มครับส่วนไอ้เจ้าไว้ ต้องรอก่อนเผือกร้อยครับของพี่อิกไข่ปิ้นฟาร์มครับ เดี๋ยวรอเอามาเข้าคู่กับนี่ครับ เจ้านางฟ้าขาวตัวนี้ ครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวเอาเข้ากรงเพาะกัน นี่ครับกรงเพาะเขา นี่เจ้าตะเภา ทองครับมาทักทาย ผมก็เตรียมอุปกรณ์หมดแล้วครับนี่ อาหารน้ำ ผลไม้ครับ เดี๋ยวหนอนมาใส่ทีหลังครับผม นี่ครับ นี่ครับเจ้านางฟ้าขาว เอาเข้ากรงเพาะ นี่ครับเอาเข้ากรงที่5ครับ จับคู่กับของเจ้าไว้พี่อิกไข่ปิ้นฟาร์มครับ นี่ครับ นี่ครับ ไป ปล่อยเขาไปแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เผือกร้อยครับ คิ้วแดงแก้มแดงครับ เดี๋ยวจับคู่กับ ของไข่ปิ้นฟาร์มครับ นี่กรงที่5ครับ โอ้โหมาเนี่ย มาทักทายกันแล้ว ที่ผมทยอยเข้ากรงเพาะนะครับ ครับผม นี่ครับอาหารนกที่ผมใช้ครับเป็น อาหารนกของผมเองครับที่ใช้ในความที่ผลิตขึ้นมาซุปเปอร์แจ็คครับอาหารนกกรงหัวจุกครับ เป็นสูตรผลไม้รวมผสมสมุนไพร15 ชนิด แล้วก็ ยารักษาโรคแบบธรรมชาติครับไม่มีสารเคมีตกค้างครับใช้ได้ทั้งนกแข่งพ่อแม่นกลูกนกครับ ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นพวกผลไม้รวมครับธัญพืชครับ พืชผักครับแล้วก็พวกหนอน แล้วก็น้ำผึ้งป่าครับสาหร่ายสไปรูน่าแล้วก็พวกเนื้อแล้วก็เนื้อปลาทูน่าครับ เปิดใจใช้ดูครับผมใช้กับนกทุกตัวนะครับในฟาร์ม นี่ครับ ซุปเปอร์แจ็คครับ คิดถึงผลไม้รวม นกสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดถึงซุปเปอร์แจ็คครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ใส่อาหารใส่น้ำ แล้วก็ ตกแต่งอีกนิดหน่อยครับก็จะเสร็จครับส่วนนกที่เหลือเดี๋ยวใส่จับคู่เข้าวันหลังครับก็จะเหลือ เผือกร้อย1คู่ครับ ก็เผือกสายตาแดงครับอีก3ตัวครับ ก็แล้วก็เหลือนี่ไอ้กรงนี้ครับ นี่กรงที่6ครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นพวก อินโดนกเชื้ออินโดผสมเวียดนามครับแล้วก็ตัวเมียเป็นเชื้อป่าครับเจ้าขุนอินครับ จับคู่กับ เจ้า ทับทิมแดงครับ นี่ครับ เตรียมกรงเพาะไว้แล้วครับ นี่ ใส่รังไว้หมดแล้วครับแล้วก็อุปกรณ์ครับ ใส่อาหารน้ำ นะครับเนี่ย ที่อาบน้ำครับ ก็เดี๋ยว ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ถ้าชอบกดไลค์ครับถ้าใช่กดแชร์ครับฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Jack The Sky YouTube นะครับแล้วก็ JackTheSkyPSBFarm Facebook Page ครับ แล้วก็คณะพจน์ปัญญาศรีบุญก็เบอร์โทรครับ 0885294671 ครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนครับคลิปนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ